Hola. Bienvenidos a todos a mi canal de Español con KETs, Español conmigo.
Hola สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี แรกของช่อง Español con KETs นะคะ จุดประสงค์ของการทำวิดีโอนี้ขึ้นมาก็คือ อยากจะแชร์ความรู้ภาษาสเปนให้กับผู้ที่สนใจภาษาสเปน และเป็นการทบทวนภาษาให้กับผู้ที่กำลังเรียนภาษาสเปนด้วยตนเองอยู่นะคะ รวมทั้งเป็นการทบทวนภาษาสเปนของตัวเกดเองด้วยนะคะ ซึ่ง อี พี นี้นะคะเราจะเริ่มกับคำศัพท์ง่ายๆนะคะ เป็นคำศัพท์ทั่วไปที่ใช้ทุกๆวันนะคะ ก็คือคำศัพท์ในการทักทายค่ะ หรือคำทักทายนั่นเองนะคะ คำทักทายในภาษาสเปน Los saludos Los saludos Hola Hola แปลว่า สวัสดี ¿Qué tal ¿Qué tal แปลว่า เป็นไงบ้าง Buenos días Buenos días แปลว่า สวัสดีตอนเช้า Buenas tardes Buenas tardes แปลว่า สวัสดีตอนบ่าย Buenas noches Buenas noches แปลว่า สวัสดีตอนกลางคืน หรือใช้บอกฝันดี หากทุกคนสนใจเรียนรู้คำศัพท์ภาษาสเปนใหม่ๆ คำศัพท์ภาษาสเปนพื้นฐาน ทุกคนสามารถกดติดตามช่อง Español con KETs ไว้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ Hasta luego. Adiós.